การมีการสละสิทธิ์เกิดขึ้นค่ะกับครูจุ๊บแจงค่ะ
ค่ะ ก็วันนั้นเราก็เห็นจุ๊บแจงเนี่ยเขานั่งเศร้าๆอยู่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนั้นเรามีกิจกรรมที่ True 101 นะคะ Digital Park เราก็เอ๊ะทำไมเราสังเกตตั้งแต่เช้าแล้วว่าเด็กคนนี้เขา นั่งเศร้าอ่ะนั่งแบบ คือมันดูออกอ่ะเนาะเราก็ดูเด็กมาเยอะก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆก็มีการพูดไปในห้องบอกว่าใครมีปัญหาอะไรให้รีบมาเคลียร์นะอย่าปล่อยให้เป็นสิ่งที่คาราคาซังเพราะท้ายที่สุดแล้วมันจะทำให้กองประกวดเสียหายเพื่อนคนอื่นๆที่เขาตั้งใจเต็มที่เนี่ยเสียหายเราพูดไปอย่างนี้พอจบปุ๊บสักพักเนี่ยครูจุ๊บแจงก็ได้ออกมาหา
ค่ะ ค่ะ
director เรานะคะแล้วก็มาเล่าเรื่องปัญหา ที่ไม่พร้อมในเรื่องส่วนตัวของเธอเกี่ยวกับอาชีพให้ฟังค่ะก็เลยเป็นอย่างที่มีข่าวออกไปค่ะ
ค่ะอย่างข่าวบอกว่า เพราะว่ามันเป็นกฎของกระทรวงอันนี้คือจริงหรือไม่จริงหรือยังไงไหมคะ
คือพี่ปุ้ยก็ไม่ได้ไปลง detail นะคะแต่ว่าทราบมาว่ามันก็คงเป็นกฎระเบียบจริงๆถามว่าการเป็นกฎระเบียบเนี่ยดีไหมดีนะคะคือกฎทุกชนิดเนี่ยก็ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะควบคุมให้การปฏิบัติการหรือการอยู่ร่วมกันดำเนินไปด้วยดีกฎระเบียบนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกฎระเบียบอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ต้องมาดูนัยยะแล้วก็ดูบริบทของมันว่ามันตรงกับสมัยไหมมันตรงกับภาวะเหตุการณ์ไหมหรือมันตรงกับ สิ่งแวดล้อมปัจจุบันหรือเปล่าอันนี้สำคัญก็ต้องมาดูกันนะคะแต่ว่าอย่างที่เราเห็นไปนะคะทางผู้ใหญ่ในกระทรวงท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจท่านก็ออกมาดูทันทีว่า มันอาจจะต้องถึงเวลาหรือเปล่าที่มันจะต้องปรับเปลี่ยนให้กับเข้ากับบริบทค่ะ
ค่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือครูจุ๊บแจงเขาอย่างที่เขาบอกใช่ไหมคะว่าเขาเข้ามาก็คือเพื่อที่จะไม่ได้คิดว่ามันจะถึงรอบนี้หรืออะไรยังไง
คือจริงๆเขาก็ไม่ได้ว่าเขาก็คิดนะคะเพราะคุยกันจริงๆแล้วถ้าไม่คิดเนี่ยเขาคงไม่มาประกวดหรอกเขาคิดว่ามันจะผ่านเข้าไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ได้มีการพูดคุยหรือลากันอย่างไม่เป็นทางการ
หมายถึงว่าการลางานกับทาง
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้น ค่ะก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะเพราะการที่จะมา เข้ากองหลายๆวันมันก็มีกิจกรรมทุกวันนะเขาต้องลาอยู่แล้วเพียงแต่มันไม่ได้เป็นทางการเป็นเรื่องชัดเจนแต่ยังไงก็ตามเนี่ยแม่ปุ้ยก็ได้สอนไปว่าบางทีเราต้องวางแผนระยะยาวเหมือนกันนะคะในการที่จะทำอะไรก็ตามแล้วมันเข้ารอบมาแล้วมันก็เป็นเรื่องใหญ่ทุกคนก็อยู่ในความสนใจของทุกคนนะคะ
แต่ที่ผ่านมามีอาชีพนี้เข้ามาไหมคะ
มีค่ะก็เลยถึงแปลกใจเพราะว่าเราก็มีอาชีพครูเข้ามาประกวดนางสาวไทยของเรามาริต้าก็เป็นครูนะคะมันก็อยู่ที่การไม่รู้จะเรียกว่าอยู่ที่อะไรเหมือนกันมันก็คงอยู่สิ่งที่ต้นสังกัดเนี่ยเขาจะอนุญาตมากน้อยแค่ไหนเพียงใดค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นเฟิร์สหวังเข้ามาค่ะเฟิร์สค่ะจริงๆอันนี้คืออยู่ในลำดับแล้วหรืออะไรยังไงคะ
อ๋อ หมายถึงน้องเฟิร์สนะคะก็อย่างน้องเฟิร์สก็อยู่ในลำดับค่ะถ้าน้องเฟิร์สไม่มาอันดับ32ก็เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเขาก็จะมี run ตามคะแนนตั้งแต่วันแรกที่เป็น first gate to the universe เลยเพราะว่ามันผ่านพ้นรอบ keyword ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
รอบ keyword มันคือรอบที่เราจะใช้ไหวพริบปฏิภาณในการตอบคำถาม แต่แน่นอนแม้กระทั่งรอบ keyword เอง ตอนเช้าถ้าใครได้ชม ไลฟ์ของกองเราก็จะเห็นว่าเราก็จะมีให้กรรมการบุกข้างหลัง แล้วก็ให้คะแนนความพร้อมการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิก
ค่ะ
ความสวยงาม body เนี่ยเขาให้หมดแล้วค่ะ พอหลังจากนั้นแล้วก็จะมาเข้าสู่กระบวนการในช่วงของรอบ keyword นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะใช้ keyword เป็นคะแนน main แต่เพื่อมันพ้นรอบ keyword ไปแล้ว มีอุบัติเหตุที่ใครคนใดคนหนึ่งจะต้องออกไป มีอุบัติเหตุต้องออกไปอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาคนที่ติดสำรองขึ้นมา แล้วคนที่สำรองก็ควรจะต้องเป็นคนที่เอาคะแนนรวมองค์รวมทั้งหมดมาวัดแล้วเลือกขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะหลายคนอาจจะแบบคาใจว่าจริงๆน้องเฟิร์สน่าจะอยู่ใน1 ใน 30แรกในรอบ keyword แรกอยู่แล้วด้วยความที่เขาแบบเจนเวทีมาหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่ปุ้ยแบบ
พี่ปุ้ยมองว่าไม่จริงอะค่ะ
ยืนยันในความโปร่งใสยังไงคะ
แม้กระทั่งตัวแม่ปุ้ยเองหรือใครก็ตามอะบางทีมันเกิดภาวะ เขาเรียกอะไรอะสมาธิมันหลุดไปอะมันก็เกิดความพลาดได้มนุษย์ทุกคนค่ะ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ดีนะคะ ว่าคนเราจะต้องมีสติค่ะ แล้วก็มีสมาธิให้ดี ถ้าเรามีสมาธิแล้วเนี่ยความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นน้อย แต่ถ้าเราไม่มีสมาธิถึงแม้ว่าเราอ่ะจะเก๋าเกมหรือเจนเวทียังไง บางทีมันก็มีสิทธิ์พลาดได้ อันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะเรายืนยันในความโปร่งใสในการจัดการใดๆอยู่แล้ว
ก็จริงๆไม่ต้องยืนยันหรอกค่ะ ให้เรื่องราวและเหตุการณ์มันเล่าเรื่องด้วยตัวของตัวเอง เพราะว่าพูดไปบอกว่าโปร่งใส คนที่มีอคติก็บอกว่าไม่โปร่งใส เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ที่จะสบายใจ แต่สิ่งที่เราทำให้เห็น แม้กระทั่งคนที่อยู่ในแวดวงของเราหรือนางงามเราทุกคนเขาจะรู้เองค่ะว่าโปร่งใสหรือไม่
ค่ะ เออ
ค่ะ
อย่างเคสของจุ๊บแจงอย่างเงี้ยค่ะพอเกิดเรื่องอย่างนี้แล้วเราต้องมีการแบบตรวจสอบในอีก29อันดับที่เหลือหรืออะไรยังไงไหมคะ
ก็ไม่ต้องอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนที่มาเราก็ได้ตรวจสอบไปแล้ว ไม่ใช่ว่าการที่เราจะคัดคนให้เข้ามา ในรอบ 60 คนแรกจนเหลือ 40 กว่าคนแรกอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ว่าเราไม่ทดสอบ ถ้าเราไม่ทดสอบเนี่ยจะมีคนเหลือมาให้เราคัดเป็นร้อยๆเลยค่ะ เราทดสอบเราตรวจสอบนะคะ แล้วบางคนเนี่ยเขาก็ลาออกไปเองเยอะมาก เพราะ รู้ว่าเดี๋ยวเข้ามามันไม่เข้าข่ายอ่ะ
ค่ะ
ในที่สุดแล้วมันจะมาประกวดไม่ได้ เขาก็ลาออกไปโอ้เป็นสิบๆคนเลยค่ะ
อืมแต่ปัญหาก็มันอาจจะเกิดขึ้นอีกในรายวันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องรับมืออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่มันเป็นเรื่องที่เราต้องรับรู้แล้วก็ต้องปรับแก้ไปตามสถานการณ์นะคะแต่อย่างไรก็ตามยุคนี้มันเป็นยุค
ค่ะ
2022 แล้วเนาะมันก็คงจะต้องดูเรื่องสภาพแวดล้อมหรือความเข้ากับสมัยกาลและสมัย
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นค่ะ
ค่ะ กับ30คนสุดท้ายในครั้งนี้เป็นไงบ้างคะเด็กๆ30
ก็รู้สึกว่าเด็กๆทั้ง 30 คนเนี่ยแซ่บมากทุกคนนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการในตัวเองทุกๆคนเนี่ยมองไปเนี่ยทุกคนมี เขาเรียก improvement น่ะมีการ
ค่ะ
พัฒนาตัวเอง มีการปรับตัวเอง มีการ improve ตัวเองดีมาก ๆ เลยค่ะ ภูมิใจค่ะ แล้วก็ทุกคนมีความกระตือรือร้น มีการสนุกในการเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็มีความ
ค่ะ
joy เนี่ยแหละมันเป็นลักษณะของคนที่จะเข้ามายืนหนึ่ง เพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถ entertain ใคร ๆ ให้มีความสุขไปกับคุณได้ คุณไม่น่าจะใช่ค่ะ
ค่ะกับ Queen Master ทั้งสามท่านนี้ต้องมา train
เขาก็ train ของโอเขาแต่ละคนมีกลเม็ดเด็ดพลาย
กันอย่างเข้มข้นใช่ไหมคะ
train กัน เยอะเลยล่ะค่ะ แอบเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ต่างคนต่าง มี กฎเหล็ก แล้วก็มีเทคนิคเด็ด ๆ ให้กับเด็ก ๆ ของตัวเอง เดี๋ยวต้องไปชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะหลังจากนี้มีเรื่องตื่นเต้นให้น่าติดตามเยอะแยะแน่นอน
ก็เดี๋ยวต้องมีแน่นอนนะ <laughs> ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ เข้าใจว่ามันก็มีเรื่องตื่นเต้นทุกปี เดี๋ยวปีนี้จะเป็นเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้
ค่ะ
แต่ว่าทางกองก็ตั้งรับเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ